เฮ้ยพี่แสงมา ถ้าเพื่อนพี่โกรธพี่ขึ้นมาพี่จะไปง้อเพื่อนยังไงอะเพื่อนสำคัญกว่าใช่ไหมโน้ตบุ๊กสำคัญกว่าใช่ไหมได้อย่างนี้ตั้ง เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยนั่นมันมือถือกุ๊กกุ๊กนี่เฮ้ยอย่านะ อย่า มือถือ เปิดได้เลย เฮ้ย
แย่แล้วพี่กุ๊กกุ๊ก ต้องส่งซ่อมแล้วล่ะ
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
จากความเดิมคลิปที่แล้วนะคะทุกคนที่คนประหลาดสุดหลอนคนนั้นน่ะที่จับตัวแพนด้าไปอ่ะเขาอ่ะบอกว่าอยากให้แลกด้วยอะไรก็ตามที่มีมูลค่า1
อืม นั่นสิ
ล้าน
โอ้ยมันแพงมากเลยเราจะเงินมาจากไหนอ่ะ
ใช่นั่นน่ะสิแล้วเราก็เลยคิดได้นะคะว่าเงินเราอะติดบัญชีมันก็แค่1,000 2,000ใช่ไหมแล้วเราก็จะเอาเงินล้านมาจากไหนล่ะเราก็เลยมีสิ่งที่เป็นมูลค่า1 ล้านนั่นก็คือ
โอ้ยพี่กุ๊กมีอันหนึ่งที่ร้านพี่กุ๊ก
อะไรคะ
นี่ไงร้าน
อะไรเฮ้ยนี่มันหัว
หัวร้าน
เฮ้ยได้ที่ไหนเล่า
อ๋อเหรอ
ทุกคนและที่เราจะเอาไปแลกนั่นก็คือโล่ทอง1 ล้าน
อืม
เนี่ย
นี่ไง
โล่ทอง1 ล้านซับ
ใช่เขาจะคิดว่าเป็นล้านบาทครับพี่กุ๊ก
โอ้ยแต่โล่ทองเนี่ยมันถึงมันจะไม่แพงแต่มันก็มีมูลค่าทางจิตใจนะคะ มันมีมูลค่าทางจิตใจตั้ง1 ล้านน่ะ
อืม
เฮ้ยหรือว่า เราจะเอาโล่เงิน ไปแลกแทนแล้วก็ทาสีทอง
โอ้ยไม่ได้หรอกพี่กุ๊กเขาเขียนไว้แค่100,000เองพี่กุ๊ก
เฮ้ย ทำยังไงดีอ่ะ โอ้ยแต่แพนด้าต้องสำคัญที่สุด
นั่นน่ะสิ
งั้นเราอ่ะก็คงต้องใช้โล่ทองเนี้ยแหละค่ะที่เอาไปแลกกับแพนด้า
อืม
ไปเลยดีกว่า เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะ เรา1 คนหัวหาย2 คนเพื่อนตาย3 คนสบายหรือเราต้อง
อ๋อ
ชวนพี่แสงไปด้วย
ใช่ไปชวนเลยดีกว่าพี่กุ๊กกุ๊ก
พี่แสงพี่แสง
เฮ้ย อะไรวะเฮ้ยไปดิไปดิโอ้ยทำไมกระจอกแบบนี้เนี่ย
เฮ้ย พี่แสงไม่ว่างนะพี่กุ๊กกุ๊ก
โอ้ยทำอะไรอยู่อะพี่แสง
อะไรอุ้ยไม่ว่างอย่าเพิ่งมายุ่งไปก่อน
โอ้
อุ้ยทำไมเน็ตที่บ้านมันไม่ดีแบบนี้เนี่ย
พี่แสงทำอะไรอยู่คะ
ก็เล่นเกมอยู่นี่ไง แล้วมากวนอะไรพี่ตอนนี้เนี่ย
พี่แสงตอนเนี้ยมันได้ เวลาที่เราอ่ะจะต้องไปแลกแพนด้าแล้วนะคะเราอ่ะจะเอาโล่ทอง1 ล้าน sub เนี่ยไปแลกแพนด้ากระโจน
กุ๊กกุ๊กอย่าเพิ่งพูดเสียงมันเข้าเนี่ยพี่คุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่อง
ทำไงดีอะพี่แสงไม่เห็นความสำคัญของแพนด้าเลยพี่กุ๊กกุ๊ก
โอ้ย พี่แสงแต่แพนด้าก็คือคนในครอบครัวนะคะ
เพื่อนพี่โกรธแน่ถ้าพี่ไปตอนเนี้ยเพื่อนพี่อะสำคัญที่สุดเพื่อนต้องเต็มร้อยเข้าใจไหม
แต่แพนด้าก็เกินร้อยสิ
หุยไปดิ เฮ้ยเดี๋ยวมานะเราแป๊บนึงไปกินน้ำก่อน คอแห้งเฮ้ยเราแป๊บ เฮ้ยหลบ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 
โอ้ย
เฮ้ยพี่แสงไปกินน้ำได้พี่กุ๊กทำไงดีอะ
คนใจร้ายคนใจไม้ไส้ละกำไปกินน้ำแทนที่จะไปช่วยหาแพนด้า
นั่นสิ
แล้วถ้าแพนด้าเป็นยังไงอะ
ไม่เห็นความสำคัญของคนในครอบครัวเลยอะ
ใช่ใจร้ายมากเฮ้ย
เฮ้ย นั่นไงต้นเหตุอะพี่กุ๊กกุ๊ก
นี่แหละ รู้แล้วว่าจะแก้แค้นยังไงพี่ตะก้องรู้ใช่ไหมคะ
นู่นน่ะ สระว่ายน้ำเหรอพี่กุ๊กกุ๊ก
ใช่
เอาจริงอะ
อย่างเงี้ยต้องแกล้งให้หนักจะได้ดูถึงความสำคัญของคนในครอบครัวว่าคนในครอบครัวคือที่หนึ่งยืนหนึ่ง only one เดียวเท่านั้น
รออะไรล่ะพี่กุ๊ก
ไปเลย
ไปเลย
เฮ้ยพี่แสงมา
A few moments later.
สดชื่น พลังเต็มต่อ คอมหายไปไหนอะ เฮ้ย เมื่อกี้เราไม่ได้ถือไปนี่ หายไปไหนเนี่ย เฮ้ย แล้วทำไมเอาโล่มาวางไว้เนี่ย กุ๊กกุ๊กอยู่ไหน เฮ้ยโน้ตบุ๊กพี่ จะทำอะไรอ่ะ
อย่าเข้ามานะนี่คือตัวประกัน
เฮ้ย อย่าบอกนะว่า
ก็พี่แสงอ่ะกุ๊กกุ๊กคุยดีๆด้วยก็ไม่ยอมเห็นไหมกุ๊กกุ๊กบอกว่า แพนด้าสำคัญที่สุดเราอ่ะจะต้องรีบไปเอาแพนด้ากลับมาพี่แสงก็มัวแต่เล่นเกมเล่นเกมอยู่นั่นแหละเป็นพี่ที่ไม่ได้เรื่องเลย
แต่เพื่อนพี่ในนั้นก็สำคัญเหมือนกันนะเฮ้ยแล้วถ้าเพื่อนพี่โกรธพี่ขึ้นมาพี่จะไปง้อเพื่อนยังไงอะ
เพื่อนสำคัญกว่าใช่ไหมโน้ตบุ๊กสำคัญกว่าใช่ไหมได้อย่างนี้จ้ะ
ไป กูทำอย่างนี้ได้ยังไงอะ เฮ้ยพี่เพิ่งซื้อมาเองนะโน้ตบุ๊กเน
ลอยไปแล้วลอยไปแล้ว
ลงไปเอาเลย
ไม่อ่ะ
พี่จะลงก็ไม่พี่ว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะ
ก็พี่แสงนั่นแหละกุ๊กกุ๊กบอกแล้วใช่ไหมคะว่าเราอ่ะจะต้องเห็นความสำคัญกับคนในครอบครัวมากกว่าคนในเกม
ก็เห็นอยู่แต่นี่มันมืดแล้วไงจะให้ออกไปตอนนี้มันก็อันตรายอ่ะเฮ้ยแล้วโน้ตบุ๊กพี่อ่ะรอตรงนี้แหละ
ไม่รู้แหละ อะไรอีกอะมืดขนาดนี้ให้รออะไรอีกยุงก็กัด
นั่นน่ะสิ เออ อืม
เอาโล่ทิ้ง โล่มันลงเก็บไม่ได้แล้วมันก็ไม่เสียด้วย เฮ้ย มือถือน้องกุ๊กนี่ ราคาก็คงพอๆกันอะ โทรศัพท์นี่แหละ
จะเอากลับมายังไงแล้วเนี่ย อุ้ย กลับมายังไง
กุ๊กกุ๊ก
อะไรคะ
พี่ว่าต้องทำแบบนี้แหละเราถึงจะหายกัน
ทำยังไง
นี่ไง
เฮ้ยนั่นมันมือถือกุ๊กกุ๊กนี่
โน้ตบุ๊กพี่มันพังใช่ไหม
เฮ้ยอย่านะ อย่า มือถือ
มันลงน้ำแล้วยังไงมันก็พัง
มือถือเอาไม่ได้
ดำน้ำลงไปสิเนี่ย ไปดำโน้ตบุ๊กพี่มาด้วย อย่าบอกนะว่าขาไม่ถึงอ่ะ
ขาไม่ถึงพี่แสงทำไมเล่นอะไรแบบนี้เล่า
พี่กูยังเล่นแรงเลยดูสิอยู่นู่นน่ะพี่จะไปเก็บยังไง
ก็ของที่กูกุกเล่นน่ะโน้ตบุ๊กน่ะมันเป็นของปลอม
ของปลอม
ใช่แล้วของปลอมพี่แสง
ฮะ
พี่กูเอามาแกล้งเฉยๆ นี่คืออะไรพี่กุ๊กกุ๊ก
นี่ดีนะที่เราอ่ะมีคอมที่เสียอยู่
อ๋อนี่มันคอมเก่าที่ไม่ใช้แล้วนี่พี่กุ๊ก
ใช่คอมนี้นะคะโอ้เสียมาเป็นแบบ5 ปีแล้ว
อืม
เนี่ยตอนแรกนะเราเปิดดูคลิปนะคะคลิป Baby Shark จูจูดูดู Baby Shark จูจูดูดูแล้วไฟกระดับบึ้มเลย
โอ้ยน่ากลัวมากพี่กุ๊ก
ใช่สงสัยอะน้องอาจจะต้องไปอยู่ใต้ทะเลกับ Baby Shark จูดูจูดูได้แหละ
อ๋อเป็นไปได้
และเนี่ยก็คือคอมจริงของพี่แสง เก็บไว้ในนี้แหละ
แสงต้องช็อกขี้แตกแน่พี่กุ๊ก อันเนี้ยมันเป็นโน้ตบุ๊กที่มันพังแล้วพี่แสง มันใช้ไม่ได้แล้วอย่าบอกนะว่าอันนี้คือ
นี่มันมือถือของจริงเหรอ
ไม่รู้ก็เห็นมันอยู่ตรงโล่อะก็เลยหยิบมาเลย
แค่อยู่บนโลกนี่แหละของจริง มือถือกุ๊กกุ๊
รีบๆเก็บสิ
ก
มันกันน้ำได้ไม่ใช่เหรอ
มันกันได้ที่ไหนเรา นะเอายังไงลูกหนีบขึ้นมาหนีบขึ้นมา
ตีหนีบพี่กุ๊ก
นี่
เฮ้ยพี่ว่ากุ๊กมุดลงไปเลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ได้มาแล้ว แล้วพี่แสงอ่ะคอมอ่ะ อยู่หลังห้องครัวค่ะ
และอันนี้ล่ะ
ของปลอม แต่ประเด็นคือ
เปิดได้ไหม
เดี๋ยวนะ ไม่
โอ้ยแย่แล้วพี่กุ๊กกุ๊ก ต้องส่งซ่อมแล้วล่ะ
มาเถอะดับไปหมดเลย เลอะก็
โอ้ยพี่ไม่รู้ไม่ชี้แล้วล่ะ
เฮ้ยไม่พี่ตากล้องไม่บอกอ่ะ
โอ้ยก็อุตส่าห์ตามแผนพี่กุ๊กกุ๊กนะสิ
เนี่ยแหละมัวแต่เชื่อน้องกุ๊กกุ๊กไงกุ๊กกุ๊กยิ่งชอบทั้งโกงขี้โกหกโหทุกอย่างรวมที่กุ๊กกุ๊กเฮ้ยจะทำไงเนี่ยจะเอาตังค์ที่ไหนไปซ่อมให้อ่ะ
โอ้ยไม่รู้ไม่ชี้ตัวใครตัวมันดีกว่าพี่แสงเฮ้ย
เฮ้ยทำไงดีอ่ะ หรือว่า เอาโน้ตบุ๊กไปขายแล้วซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้เลย
คงต้องอย่างนั้นแหละพี่แสง
เฮ้ยงั้นพี่ก็ต้องอดเล่นเกมมาดิ
โอ้ยคงต้องพักก่อนนะช่วงนี้
หรือว่าไปขอโทษแล้วให้น้องกุ๊กกุ๊กซื้อเอง
ไม่รู้สิ
ไปขอโทษง่ายที่สุดแล้วไม่อยากเสียตังค์อ่ะ